การซื้อ safety breaker จะต้องเลือกกระแสให้ต่ำที่สุดเพื่อการตัดไวที่สุดนั่นเอง ส่วน ELCB การเลือกซื้อจะต้องเลือกกระแสให้สูงที่สุดก็คือ 30 แอมป์ 30 แอมป์ตัวนี้จะหมายความว่าสามารถทนกระแสไหลได้แค่ 30 แอมป์เท่านั้น ถ้าเลยไปก็จะทำให้ตัวมันเกิดความเสียหาย ซึ่งจะต่างกับ Safety Breaker Safety Breaker เราจะต้องเลือกแอมป์ให้ต่ำที่สุด เพื่อเวลามันช็อตเราจะได้ตัดเร็วที่สุด เพื่อป้องกันไฟไหม้ และป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง แต่ในบ้านที่ไม่มีตู้คอน sumer หรือไม่มีเบรกเกอร์ควบคุมอยู่ เราก็จำเป็นต้องใช้ safety breaker ตัวนี้เพื่อป้องกันไฟไหม้บ้านครับ ในกรณีใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ให้เอา ELCB ต่อคู่กับ safety breaker แบบนี้ ต่อแบบอนุกรม ก็จะเป็นการป้องกันไฟไหม้บ้าน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วของเครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งจะทำให้เราใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ แต่ในกรณีบ้านที่มี ตู้คอน sumer หรือเบรกเกอร์คุมอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอา safety breaker ต่อเข้าไป ให้ใช้เป็น ELCB ตัวเดียวก็พอครับ Safety Breaker กับ ELCB จะสามารถลงแทนกันได้เลย แค่ไขก็เปลี่ยนได้ จุดสังเกตของ ELCB ก็คือจะมีปุ่ม test การทำงานของไฟฟ้าดูด ไฟฟ้ารั่ว ส่วน Safety Breaker จะไม่มีปุ่ม test ทั้งสองแบบนี้ จะเป็นสะพานไฟตัดไฟสองขั้ว ELCB ก็เช่นกันครับ เป็นสะพานไฟตัดไฟสองขั้ว ซึ่งจะทำให้ปลอดภัยมาก ๆ เลยครับ
การหาขนาดของเซฟตี้เบรกเกอร์ เพื่อให้เกิดการตัดที่เร็วที่สุดเมื่อกระแสเกินพิกัด และตัดเร็วที่สุดเมื่อเกิดกระแสลัดวงจร เพื่อป้องกันไฟไหม้หรือป้องกันอัคคีภัย
การทำงานของ Safety Breaker ก็คือ จะตัดเมื่อกระแสเกิน และกระแสช็อต อันนี้เพื่อป้องกันไฟไหม้บ้าน หรืออัคคีภัย แต่จะไม่ได้กันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว ส่วน ELCB จะป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้ป้องกันไฟฟ้าเกิน และไม่ได้ป้องกันไฟฟ้าช็อต ELCB จะทำมาเพื่อช่วยชีวิตคนเท่านั้น ส่วน Safety Breaker จะทำมาเพื่อป้องกันไฟไหม้บ้านเท่านั้น แต่ Safety Breaker จะตัดกระแสช็อตได้ช้ากว่า เบรกเกอร์ที่อยู่ในตู้คอน sumer เพราะว่าเบรกเกอร์ที่ตู้คอน sumer มันจะมีตัวตัดกระแสช็อตโดยเฉพาะก็คือ solenoid ตัดแบบสนามแม่เหล็ก เมื่อกระแสช็อตเกินค่าที่มันกำหนดมันจะตัดทันที ส่วน safety breaker แบบนี้จะตัดกระแสช็อตได้ช้ากว่า เพราะ safety breaker มันจะมีแค่แผ่น bimetal แผ่นเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีขดลวด solenoid ในการตัด ดังนั้น safety breaker จึงตัดช้ากว่า เนื่องจากมันจะต้องรอแผ่นนี้เกิดความร้อนแล้วโค้งตัว ไปดีดกลไกให้ทริปลงมา
มาดูกราฟกันก่อน เส้นขีดตรงนี้ก็คือการตัดด้วยสนามแม่เหล็ก ส่วนเส้นโค้งๆนี้ก็จะเป็นการตัดด้วยอุณหภูมิ เซฟตี้เบรกเกอร์จะไม่มีการตัดในลักษณะสนามแม่เหล็ก แต่จะตัดด้วยอุณหภูมิเท่านั้น เพราะว่าการตัดด้วยสนามแม่เหล็กมันจะต้องมี solenoid แต่เซฟตี้เบรกเกอร์ภายในจะไม่มี solenoid จะมีแต่เพียงแผ่น bimetal ซึ่งแผ่น bimetal จะเป็นการตัดแบบอุณหภูมิ เมื่อแผ่น bimetal ร้อนมันก็จะโค้งงอไปดีดกลไกให้ทริปลงมา เส้นโค้งเส้นล่างนี้ก็จะเป็นการตัดที่เร็วที่สุด ส่วนเส้นบนก็จะเป็นการตัดที่ช้าที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเท่าของพิกัดกระแส ก็คือเส้นแนวตั้ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวินาทีที่จะทำการตัด สมมติว่าเบรกเกอร์ของเรา 10 แอมป์ การตัดที่เร็วที่สุดก็จะอยู่ที่ 1.13 เท่า และตัดอย่างช้าที่สุดก็คือไม่ตัดเลย 1.13 เท่า ที่เวลา 10,000 วินาที 10,000 วินาทีก็เท่ากับ 2.77 ชั่วโมง ยกตัวอย่างถ้าเราใช้เบรกเกอร์ขนาด 10 แอมป์ ก็คือ 1 เท่าก็คือ 10 แอมป์ จะไม่มีการตัดเลย ถ้าเราใช้ 1.13 เท่าก็เท่ากับ 11.3 แอมป์ ซึ่งก็หมายความว่าตัดอย่างเร็วสุดก็คือ 10,000 วินาที แต่ถ้าเราใช้ไฟ 2 เท่าของเบรกเกอร์ ก็คือเบรกเกอร์พิกัดกระแส 10 แอมป์ ใช้ 20 แอมป์ ตัดเร็วสุดก็จะอยู่ที่ 6 วินาที ตัดอย่างช้าสุดก็คือ 40 วินาที ดังนั้นการเลือกซื้อเบรกเกอร์ถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น การหาขนาดของ เซฟตี้เบรกเกอร์ เพื่อให้เกิดการตัดที่เร็วที่สุดเมื่อกระแสเกินพิกัด และตัดเร็วที่สุดเมื่อเกิดกระแสลัดวงจร เพื่อป้องกันไฟไหม้หรือป้องกันอัคคีภัย ไฟบ้านประเทศไทย 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์ การคำนวณจากผู้ผลิตจะคำนวณจากไฟ 220 โวลต์ เช่นเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์ 3,500 วัตต์หารด้วย 220 โวลต์ เท่ากับ 15.9 แอมป์ สูตรหาความต้านทาน R เท่ากับ V หารด้วย I ขดลวดความร้อน 3,500 วัตต์ มีความต้านทาน 13.84 โอห์ม 4,500 วัตต์ มีความต้านทาน 10.76 โอห์ม 6,000 วัตต์ มีความต้านทาน 8.07 โอห์ม สูตรหาค่ากระแส I เท่ากับ V หารด้วย R เครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์ ถ้าใช้ไฟ 220 โวลต์ จะกินกระแส 15.9 แอมป์ ถ้าใช้ไฟ 230 โวลต์ จะกินไฟ 16.6 แอมป์ ถ้าใช้ไฟ 240 โวลต์ จะกินไฟ 17.3 แอมป์ สรุปเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์ ให้ใช้เบรกเกอร์สูงสุดได้ที่ 20 แอมป์ ถ้า 4,500 วัตต์ ใช้เบรกเกอร์สูงสุดได้ที่ 25 แอมป์ ถ้า 6,000 วัตต์ ใช้เบรกเกอร์สูงสุดได้ที่ 30 แอมป์ สินค้าทั้งหมดนี้ใครอยากสั่งซื้อสามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ